สวัสดีครับ คลิปนี้มาเจอกับ daihatsu กันบ้างครับ ตัวนี้เป็น daihatsu กระบะ ใช้งานได้หลากหลายครับ จะไปขายของ หรือจะไปขับใช้งานในสวนในไร่ก็ได้ครับ มาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันครับ
ค่ะ คันนี้เจ้าของเขาบอกไว้ว่า ขายกระเป๊าะน้อย daihatsu s หกห้า แท้ ทะเบียนชุดโอนครบ ภาษีแจ้งจอดเอาไปจดได้เลย รถขับได้ใช้งานปกติ สียังดูดี ภายในเดิม รุ่นนี้หายากแล้วนะครับ เอาไปขับเล่นๆ ขับชิวๆ เอาไปขายของตลาดนัดสวยๆเลย ส่วนราคาสามารถต่อรองได้นะครับ ดูรถได้ที่เชียงใหม่ตามเบอร์ท้ายคลิปครับผม
รถคันนี้สีสวยครับ เป็นสีออกฟ้า ข้างหน้าก็เป็นไฟแบบกลมครับ สวยงาม ท้ายก็ไม่ผุไม่บุบนะครับ ขอบกระบะก็ยังเป็นลอนอยู่ ค่อนข้างสวยเลยครับ อันนี้ก็เป็นแผงประตูนะครับ ด้านข้างยังไม่พังนะครับ ยังสภาพดีอยู่ ทั้งสองด้านเลยครับ ฟิล์มรู้สึกว่าจะเป็นสีม่วงแล้วครับ อาจจะต้องไปติดใหม่ เบาะด้านหน้าก็ยังสวยอยู่ครับ เพราะเบาะรุ่นนี้มันจะสไตล์ตรงๆทื่อๆครับ เวลานั่งก็อาจจะไม่เหมือนรถกระบะทั่วไปครับ ภายในนี้ผมให้อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะมีเก่าบ้างครับ อันนี้เป็นตัวหัวเก่งด้านหลังครับ ยังเป็นลอนอยู่ครับ ไม่บุบ ไม่กระแทกมาครับ รถคันนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เบอร์โทรก็ในคลิปเลยครับ ตัวนี้เป็น daihatsu s หกห้า ครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ ราคานี้เจ้าของบอกว่าต่อรองได้ครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลครับ ก็ไปเช็คตัวเครื่องกันอีกทีครับ รถคันนี้ผมให้อยู่ที่ สี่ ดาวครับ เพราะว่าเจ้าของบอกว่าต่อรองได้ครับ แล้วสภาพภายนอกก็ยังโอเคอยู่ครับ ถึงแม้ว่าภายในอาจจะเก่าบ้างนะครับ ตามกาลเวลา ทุกคลิปผมก็จะบอกทุกครั้งครับ ไม่ควรที่จะโอนเงินมัดจำเงินต่างๆล่วงหน้านะครับ ทุกกรณีเลยครับ ให้ไปจ่ายตังค์กันที่รถ ไปเทส ไปทดลองขับ ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคันเลยครับ แล้วต่อรองกันหน้ารถ ขอให้โอนเงินจ่ายตังค์กันครับ และทางช่องดงรถก็ไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงแค่นำรถมาให้เพื่อนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นครับ
ก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย